หยุดภาวะเงินไม่พอใช้ สร้างสมดุลรายรับรายจ่ายง่ายๆ สวัสดีค่ะทุกคน เชื่อว่าหลายคนคงเคยประสบปัญหา เงินไม่พอใช้ หรือรู้สึกว่า เงินไหลออกไปเร็วกว่าที่คิด วันนี้เราจะมาคุยกันถึง สาม ขั้นตอนง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณสร้างสมดุลระหว่างรายรับกับรายจ่าย และหยุดภาวะเงินช็อตได้จริงค่ะ หนึ่ง เข้าใจเงินของคุณ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ละเอียด ขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดคือ การเข้าใจว่าเงินของคุณมาจากไหน และไปไหนบ้างค่ะ หลายคนอาจจะรู้สึกยุ่งยากกับการทำบัญชี แต่เชื่อถือว่ามันคือจุดเริ่มต้นของการควบคุมเงินของคุณอย่างแท้จริงค่ะ เริ่มต้นง่ายๆเลยนะคะ ลองจดบันทึกรายรับรายจ่ายของคุณทุกบาททุกสตางค์ เป็นเวลาอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เดือน อาจจะใช้แอปพลิเคชันในมือถือ สมุดจดง่ายๆ หรือแม้แต่โปรแกรม Excel ก็ได้ค่ะ รายรับ จดให้ครบทุกแหล่ง ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน ค่าคอมมิชชั่น รายได้เสริม หรือเงินพิเศษอื่นๆ รายจ่าย แยกประเภทให้ชัดเจน เช่น ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าที่พัก ค่าใช้จ่ายส่วนตัว ค่าบันเทิง ค่าผ่อนต่างๆ เมื่อคุณจดครบแล้ว ลองมานั่งดูภาพรวม คุณจะเห็นว่า เงินของคุณกระจุกตัวอยู่ที่ค่าใช้จ่ายประเภทไหนมากที่สุด บางทีคุณอาจจะตกใจที่เห็นว่า เงินจำนวนมากหมดไปกับค่ากาแฟยามเช้า หรือค่าส่งอาหาร เดลิเวอรี่เล็กๆ น้อยๆ ที่รวมกันแล้วไม่น้อยเลยทีเดียว การเห็นตัวเลขชัดๆ จะทำให้คุณตระหนัก และเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ สอง กำหนดงบประมาณ วางแผนการใช้จ่ายอย่างชาญฉลาด เมื่อคุณเข้าใจกระแสเงินเข้าออกของตัวเองแล้ว ขั้นตอนที่สองคือ การกำหนดงบประมาณค่ะ นี่ไม่ใช่การอดอาหาร แต่เป็นการวางแผนการใช้จ่ายอย่างชาญฉลาด เพื่อให้คุณมีเงินเหลือเก็บ และใช้จ่ายในสิ่งที่สำคัญจริงๆ ลองใช้กฎ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ เป็นแนวทางง่ายๆนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็น need เช่น ค่าเช่าหรือผ่อนบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าโทรศัพท์ นี่คือค่าใช้จ่ายที่ขาดไม่ได้ในการดำรงชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าใช้จ่ายตามใจ wants เช่น ค่าช้อปปิ้ง ค่ากาแฟ ค่าดูหนัง ค่าท่องเที่ยว ค่าสมัครสมาชิกฟิตเนส นี่คือสิ่งที่คุณอยากได้เพื่อความสุขในชีวิต แต่ถ้าไม่มีก็ยังอยู่ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับการออมและลงทุน Savings and Investments นี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดสำหรับการสร้างความมั่นคงในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเงินสำรองฉุกเฉิน เงินออมเพื่อเป้าหมายระยะยาว หรือการลงทุนต่างๆ คุณอาจจะปรับสัดส่วนเหล่านี้ให้เหมาะกับสถานการณ์ของตัวเองได้ค่ะ สิ่งสำคัญคือต้องมีวินัยในการทำตามงบประมาณที่วางไว้ ถ้าเดือนไหนใช้เกินงบประมาณในส่วนตามใจ คุณก็ต้องหาทางลดค่าใช้จ่ายส่วนนั้นในเดือนถัดไป การมีงบประมาณจะช่วยคุณควบคุมเงินได้อยู่หมัด และลดความกังวลเรื่องเงินไม่พอใช้ไปได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ สาม ลงมือทำและปรับปรุง สร้างวินัยทางการเงินที่ยั่งยืน มาถึงขั้นตอนสุดท้าย คือการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง และพร้อมที่จะปรับปรุงค่ะ การสร้างวินัยทางการเงินไม่ใช่เรื่องที่จะสำเร็จได้ในวันเดียว แต่ต้องอาศัยความสม่ำเสมอและความมุ่งมั่น เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ถ้าคุณยังไม่เคยทำมาก่อน อย่าเพิ่งตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เกินไป เช่น ตั้งเป้าจะเก็บเงินให้ได้ครึ่งหนึ่งของเงินเดือนทันที ลองเริ่มจากการลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงทีละนิด หรือเริ่มเก็บเงินก้อนเล็กๆทุกวัน การเริ่มต้นแบบนี้จะช่วยให้คุณรู้สึกมีกำลังใจ และทำได้อย่างต่อเนื่อง ทบทวนและปรับแผน ในแต่ละเดือนหรือทุกๆ สองถึงสาม เดือน ลองกลับมาทบทวนงบประมาณและการใช้จ่ายของคุณ ว่ามีอะไรที่ต้องปรับปรุงไหม มีค่าใช้จ่ายใหม่ๆเพิ่มเข้ามา หรือมีช่องทางไหนที่เราจะสามารถประหยัดได้อีก การปรับแผนให้เข้ากับสถานการณ์ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป จะช่วยคุณคงความสมดุลทางการเงินไว้ได้เสมอ ให้รางวัลตัวเอง เล็กน้อย เมื่อคุณทำตามแผนได้ดี มีเงินเหลือเก็บตามเป้าหมาย ลองให้รางวัลตัวเองเล็กๆน้อยๆ เช่น ซื้อของที่อยากได้มานาน หรือไปเที่ยวพักผ่อนสั้นๆ การให้รางวัลจะช่วยให้คุณรู้สึกว่าการมีวินัยทางการเงินไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ แต่เป็นหนทางสู่ความสุขและความสำเร็จในชีวิตค่ะ จำไว้นะคะว่า การควบคุมเงินของคุณ คือการควบคุมชีวิตของคุณเอง การจัดการรายรับรายจ่ายให้สมดุล ไม่ใช่แค่มีเงินเหลือใช้ แต่เป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับชีวิตของคุณค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ และไม่อยากพลาดสาระดีๆเกี่ยวกับการเงิน การพัฒนาตัวเอง หรือเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ